มงคลที่ 26 ฟังธรรมตามกาล มงคลชีวิต 38 ประการ ฉบับทางก้าวหน้า กระจกเงาสามารถสะท้อนให้เห็นความสวยงาม หรือขี้ริ้วของร่างกายเราได้ฉันใด การฟังธรรมตามกาล ก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความดีงาม หรือความบกพร่องในตัวเราได้ฉันนั้น การฟังธรรมตามกาลหมายถึงอะไร การฟังธรรมตามกาล คือการขวนขวายหาเวลาไปฟังธรรม ฟังคำสั่งสอนจากผู้มีธรรมะ เพื่อยกระดับจิตใจและสติปัญญาให้สูงขึ้น โดยเมื่อฟังธรรมแล้วก็น้อมเอาคุณธรรมเหล่านั้น มาเป็นกระจกสะท้อนดูตนเองว่ามีคุณธรรมนั้นหรือไม่ จะปรับปรุงคุณธรรมที่มีอยู่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร เช่นเมื่อได้ฟังธรรมเรื่องความกตัญญูแล้ว ก็นำเรื่องนี้มาสำรวจดูใจของตนเองทันทีว่า เรามีความกตัญญูไหม ถ้ามี มีมากน้อยเพียงไร เมื่อฟังธรรมแล้วสำรวจดูจะรู้ทันทีว่าเราขาดอะไรไป จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรจึงจะดี การที่ควรฟังธรรม 1 วันธรรมสวนะ คือวันพระนั่นเอง เฉลี่ยประมาณ 7 วันต่อครั้ง ทั้งนี้เพราะธรรมดาคนเราเมื่อได้ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำสั่งสอนตักเตือน จากพ่อแม่ครูอาจารย์ใหม่ๆ ก็ยังจำได้ดีอยู่ แต่พอผ่านไปสัก 7 วันชักจะเลือนๆ ครูอาจารย์บอกให้ขยันเรียน ขยันไปได้ไม่กี่วันชักจะขี้เกียจอีกแล้ว เพราะฉะนั้น 7 วันก็ไปให้ท่านกระหน่ำย้ำเตือนคำสอนเสียครั้งหนึ่ง 2. เมื่อจิตถูกวิตกครอบงำ คือเมื่อใดก็ตามที่มีความคิดไม่ดีเกิดขึ้นในใจของเรา ทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมองฟุ้งซ่าน เมื่อนั้นให้รีบเร่งไปฟังธรรม จะเช้าจะสายจะบ่ายจะเย็นวันโกนวันพระหรือวันอะไรก็ตาม ไม่เกี่ยงทั้งนั้นไม่ต้องรอ ความคิดที่ทำให้ใจของเราเศร้าหมอง แบ่งได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ 2.1 เมื่อกามวิตกกำเริบ คือเมื่อใจของเราฟุ้งซ่านด้วยเรื่องเพศ เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสห่วงหาอะไรอาวรณ์ ต่อสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจ 2.2 เมื่อพยาบาทวิตกกำเริบ คือเมื่อใจของเราถูกความโกรธเข้าครอบงำเกิดความรู้สึกอยากล้างผลาญทำลายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการคิดผลาญทรัพย์ผลาญชีวิตหรือผลาญเกียรติยศศักดิ์ศรีก็ตาม 2.3 เมื่อวิหิงสาวิตกกำเริบ คือเมื่อใดที่ใจของเราเกิดความคิดอยากจะเบียดเบียนผู้อื่น คิดจะเอาเปรียบคิดจะกลั่นแกล้งรังแกเขา เมื่อใดที่ความคิดทั้ง3ประเภทนี้เกิดขึ้นให้รีบไปฟังธรรมอย่ามัวชักช้า มิฉะนั้นอาจไปทำผิดพลาดเข้าได้ 3. เมื่อมีผู้รู้มาแสดงธรรม คือเมื่อมีผู้มีความรู้มีความสามารถและมีธรรม มาแสดงธรรม ให้รีบไปฟัง เพราะบุคคลเช่นนี้หาได้ยากในโลก ต้องรอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกก่อน แล้วต้องตั้งใจศึกษาธรรมของพระองค์ให้เข้าใจแตกฉาน เท่านั้นยังไม่พอจะต้องมีความสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้อีกด้วย ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเช่นนี้ เราต้องรีบไปฟังธรรมจากท่าน คุณสมบัติของผู้แสดงธรรมที่ดี อานนท์ การแสดงธรรมให้คนอื่นฟัง ไม่ใช่ของง่ายเลย ผู้ที่จะแสดงธรรมให้คนอื่นฟัง จะต้องอยู่ในธรรมถึง5ประการ นี่คือพุทธวจนะที่ตรัสแก่พระอานนท์ถึงคุณสมบัติของผู้แสดงธรรมที่ดี5ประการ คือ 1. ต้องแสดงธรรมไปตามลำดับของเรื่อง ไม่วกวนไม่กระโดดข้ามขั้นข้ามตอน แสดงธรรมลุ่มลึกไปตามลำดับ ซึ่งผู้ที่จะแสดงเช่นนี้ได้จะต้อง 1.1 มีความรู้จริง รู้เรื่องที่จะเทศจะสอนดีพอที่จะทราบว่าอะไรควรพูดก่อนอะไรควรพูดทีหลัง 1.2 มีวาทศิลป์ มีความสามารถในการพูดมีจิตวิทยาในการถ่ายทอด รู้สภาพจิตใจของผู้ฟังว่าควรรู้อะไรก่อนอะไรหลัง 1.3 ต้องมีการเตรียมการวางเค้าโครงเรื่องที่จะแสดงล่วงหน้าทำอะไรมีแผน ไม่ดูเบาไม่ใช่เทศตามอำเภอใจ ต้องมีองค์ประกอบ3อย่างนี้จึงจะแสดงธรรมลุ่มลึกไปตามลำดับได้ 2. ต้องแสดงธรรมอ้างเหตุอ้างผลให้ผู้ฟังเข้าใจได้ ผู้แสดงจะต้องเข้าใจเรื่องที่จะแสดงอย่างปรุโปร่งไม่ใช่ท่องจำเขามาพูด เวลาแสดงธรรมก็อ้างเหตุอ้างผลยกตัวอย่างประกอบแยกแยะให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งได้ เมื่อผู้ฟังสงสัยซักถามจุดไหนประเด็นไหนก็ชี้แจงให้ฟังได้ 3. ต้องแสดงธรรมด้วยความหวังดีต่อผู้ฟังอย่างจริงใจ มีความเมตตากรุณาอยู่เต็มเปี่ยมในใจ ถ้าพูดไปแล้วผู้ฟังยังไม่เข้าใจยังตามไม่ทันสติปัญญายังไม่พอก็ไม่เบื่อหน่าย ไม่ละทิ้งกลางคันแม้จะพูดซ้ำหลายครั้งก็ยอม มีความหวังดีต้องการให้ผู้ฟังรู้ธรรมจริงๆ มุ่งทำประโยชน์แก่ผู้ฟังเต็มที่ไม่ใช่พูดแบบขอไปที 4. ต้องไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภ คือไม่เห็นแก่ชื่อเสียงคำสรรเสริญเยินยอลาภสักการะ ไม่ว่าการแสดงธรรมนั้นจะมีค่าตอบแทนหรือไม่ จะมีคนมาฟังมากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่ถือเป็นอารมณ์แสดงธรรมอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ว่างานของคนใหญ่คนโตก็แสดงอย่างเต็มที่ แต่งานของคนธรรมดาสามัญก็แสดงกระล่อมกระแล่มไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าผู้ใดแสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภผู้นั้นก็เป็นเพียงลูกจ้างของคนฟัง กระแสเสียงที่แสดงก็มักจะเต็มไปด้วยการประจบประแจงเจ้าภาพซึ่งเป็นนายจ้าง ลงได้เอาอมิตรมาเป็นเจ้าหัวใจแล้วแล้วก็ เป็นใช้ไม่ได้ทีเดียว 5. ต้องไม่แสดงธรรมกระทบตนเองหรือผู้อื่น คือไม่ฉวยโอกาสยกตัวอย่างความดีของตัวเอง เพื่อโอ้อวดหรือยกความผิดพลาดของคนอื่น เป็นตัวอย่างเพื่อประจานความผิดของเขา ไม่ใช่ถือว่ามีไมโครโฟนอยู่ในมือก็คุยอวดตัวทับถมคนอื่นเรื่อยไป ผู้พูดต้องมุ่งอธิบายธรรมะจริงๆ หากจะยกตัวอย่างเรื่องใดประกอบเพื่อเป็นข้อสนับสนุนให้ผู้ฟังเข้าใจข้อธรรมะที่แสดง ก็ต้องระวังไม่ให้ผู้อื่นเสียหาย การฉวยโอกาส เวลาแสดงธรรมใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เป็นการกระทำผิดหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธ เราจะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางวิธีการเผยแผ่ศาสนาของพระองค์ไว้อย่างรอบคอบ แทนที่จะมุ่งแต่แผ่อิทธิพลศาสนาของพระองค์และทับถมโจมตีศาสนาอื่น กลับทรงวางคุณสมบัติควบคุมผู้ทำการสอนพระพุทธศาสนาไว้อย่างรัดกุม ซึ่งหาได้ยากในศาสนาอื่นๆ คุณสมบัติของผู้ฟังธรรมที่ดี 1. ไม่ลบหลู่คุณท่าน คือไม่ดูแคลนความรู้ความสามารถหรือคุณธรรมของผู้แสดงธรรม โทษพระเด็กๆ เรานี้ฟังหลวงปู่หลวงตาเทศมาตั้งเยอะแล้ว มาฟังพระเด็กๆมันจะไปได้อะไร อย่าคิดอย่างนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเตือนถึงสิ่งต่อไปนี้ไว้ว่าอย่าดูแคลน 1.1 อย่าดูถูกกษัตริย์ว่ายังเยาว์เพราะกษัตริย์บางพระองค์แม้อายุยังน้อยก็เป็นมหาราชได้ เช่นอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นมหาราชตั้งแต่อายุ 20 ปีเศษปกครองถึงค่อนโลก 1.2 อย่าดูถูกงูพิษว่าตัวเล็ก เพราะกัดแล้วตายได้ 1.3 อย่าดูถูกไฟว่าเล็กน้อย เพราะไม้ขีดก้านเดียวอาจเผาเมืองได้ 1.4 อย่าดูถูกสมณะว่ายังหนุ่ม เพราะสมณะบางรูป แม้อายุยังน้อยก็มีคุณธรรมสูงบางรูปอายุแค่7 ขวบก็เป็นพระอรหันต์แล้ว 2. ไม่คิดแข่งดีไม่ยกตนข่มท่าน ถึงท่านจะเป็นพระแต่เราก็จบปริญญาตรีโทเอกมาแล้วรู้จักโลกมามากกว่าท่านเยอะแถมอายุมากกว่าอีก อย่าคิดอย่างนั้น ถ้าเรามัวคิดว่าเราเก่งเราดีกว่าผู้แสดงธรรมก็จะพลาดโอกาสที่จะได้ฟังสิ่ง ที่เป็นความรู้หรือแง่คิดดีๆที่ควรได้รับจากการฟังธรรม เหมือนพระอุรุเวลากัสสปะที่มัวคิดว่าตนเองเป็นพระอรหันต์เหนือกว่าพระพุทธองค์ จึงไม่ได้ฟังธรรมจากพระองค์จนสุดท้าย เมื่อพระพุทธองค์ตรัสเตือนให้เลิกหลงตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ จึงได้คิดและตั้งใจฟังธรรมจากพระองค์ด้วยความเคารพในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ 3. ไม่จับผิดไม่มีจิตกระด้าง เพราะในการฟังธรรมนั้น ยิ่งมีใจเป็นสมาธิมากเท่าไหร่ก็สามารถน้อมใจตามไปทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมะได้มากเท่านั้น แต่ถ้าเรามัวจับผิดผู้แสดงธรรมว่าเทศตรงนี้ก็ไม่ถูก ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกับที่เราเคยฟังมา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ใจเราจะไม่มีสมาธิในการฟังธรรม และจะไม่สามารถน้อมใจตามไปจนเกิดความรู้ความเข้าใจได้เลย 4. มีปัญญาคือฉลาดรู้จักพิจารณาไตร่ตรองตามธรรม ที่ได้ยินได้ฟังนั้นอย่างแยบคายทำให้มีความแตกฉานเข้าใจธรรมได้รวดเร็วและลึกซึ้ง ส่วนผู้ที่ทำความเข้าใจได้ช้าก็อย่าดูแคลนตัวเองว่าโง่จนไม่สามารถรองรับธรรมได้ เพราะอย่างน้อยที่สุด แม้จะฟังธรรมยังไม่เข้าใจในขณะนี้ก็จะเป็นอุปนิสัยติดตัวไปในภายหน้าเมื่อได้ฟังซ้ำอีกก็จะเข้าใจได้ง่าย ห้ามไม่ถือตัวว่าเข้าใจในสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ โทษเรื่องง่ายๆแค่นี้เข้าใจแล้วนะ ไม่ต้องอธิบายให้ฟังอีกก็ได้อย่าคิดอย่างนั้น การฟังธรรมนั้นมีคุณประโยชน์มาก แม้เป็นสิ่งที่รู้แล้วเข้าใจแล้ว เมื่อฟังซ้ำอีกย่อมได้ความแตกฉานในธรรมมากยิ่งขึ้น เหมือนพระมหากัปปินะฟังธรรมจากพระพุทธองค์ครั้งแรกก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และเมื่อได้ฟังพระองค์แสดงธรรมเรื่องเดิมซ้ำอีกก็บรรลุธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นเป็นพระอรหันต์ อุปนิสัยจากการฟังธรรม อุปนิสัยหมายถึงความประพฤติความเคยชินที่ติดตัวเรามา และจะติดตัวเราไปเป็นพื้นใจในภายหน้า การฟังธรรมจะทำให้เกิดความดีที่เป็นทุนหรือเป็นพื้นอยู่ในใจเรา และเป็นเครื่องอุดหนุนให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ผู้ที่หมั่นฟังธรรม แล้วพยายามศึกษาทำความเข้าใจ ถึงไม่เข้าใจก็พยายามจำ จะได้รับอานิสงส์4ประการ คือ 1. เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมเกิดในเทวโลก มีปัญญารู้ธรรมได้เร็วสามารถระลึกได้ด้วยตนเอง และปฏิบัติตามธรรมนั้นบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว 2. เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมเกิดในเทวโลก แม้มีภิกษุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมก็จะระลึกถึงธรรมได้ และบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว 3. เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมเกิดในเทวโลก แม้ไม่มีภิกษุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรม แต่เมื่อได้ฟังเทพบุตรแสดงธรรมให้ก็จะระลึกถึงธรรมได้ และบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว 4. เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมเกิดในเทวโลก แม้ไม่มีภิกษุผู้มีฤทธิ์หรือเทพบุตรมาแสดงธรรม แต่เมื่อได้ยินคำตักเตือนจากเพื่อนเทพบุตรด้วยกัน ก็สามารถระลึกธรรมได้ และบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว พวกเราที่สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นกันบ่อยๆ แม้ยังไม่เข้าใจความหมายของคำบาลีแต่ก็ไม่เสียเวลาเปล่า เพราะอย่างน้อยก็ทำให้เกิดความสงบทางใจ และเกิดความคุ้นเคยในสำเนียงภาษาธรรมะ พบเบื้องหน้าได้ยินใครสวดมนต์ก็อยากเข้าใกล้ ได้ยินใครพูดธรรมะก็อยากเข้าใกล้ ทำให้มีโอกาสได้ฟังธรรม ฟังแล้วก็เข้าใจได้ง่าย เพราะมีอุปนิสัยพื้นใจมาแต่เดิมแล้ว ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว อานิสงส์การฟังธรรมตามกาล 1. เป็นการเพิ่มพูนความรู้ใหม่ เพราะผู้แสดงธรรม ย่อมจะศึกษาค้นคว้าขบคิด นำข้อธรรมะต่างๆมาแสดง ทำให้เราได้ยินได้ฟังธรรมะที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน 2. เป็นการทบทวนความรู้เดิม คือถ้าหัวข้อธรรมที่ผู้แสดงนำมาแสดงนั้นตรงกับสิ่งที่เราเคยศึกษามาแล้ว ก็จะทำให้เราได้ทบทวนความรู้เดิมให้เกิดความเข้าใจแตกฉาน สามารถจดจำได้แม่นยำยิ่งขึ้น 3. เป็นการปลดเปลื้องความสงสัยเสียได้ คือถ้าผู้ฟังยังมีความลังเลสงสัยในการละความชั่วบางอย่าง หรือการทำความดีบางอย่าง เมื่อได้ฟังธรรมะเพิ่มเติมแล้ว จะทำให้ความลังเลสงสัยนั้นหมดไป ตัดสินใจละความชั่วทำความดีง่ายขึ้น 4. เป็นการปรับความเห็นให้ตรง คือในระหว่างการดำเนินชีวิตสู่จุดหมายของคนเรานั้น เราจะถูกมารคือกิเลส และสิ่งแวดล้อมไม่ดีต่างๆ ทำให้มีความเห็นผิดๆเกิดขึ้นได้ แล้วทำให้การดำเนินชีวิตวกวนเฉยๆผิดเป้าหมายไป การฟังธรรมจะช่วยให้เราเกิดความสำนึกตัวว่า ความคิดเห็นของเราได้บิดเบือนไปอย่างไร แล้วจะได้เลิกความเห็นที่ผิดเสีย ประคองความเห็นที่ถูกไว้ 5. เป็นการฝึกอบรมจิตใจให้สูงขึ้น การฟังธรรมจะเป็นเครื่องเตือนสติเรา ทำให้ใจของเราเลิกละจากความคิดฟุ้งซ่านในเรื่องกาม ความคิดพยาบาทอาฆาต ความคิดเบียดเบียนผู้อื่น และสอดส่องชี้ให้เราเห็นถึงจุดอ่อนข้อบกพร่องในตัว ซึ่งจะต้องปรับปรุงแก้ไข ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งสามารถขจัดข้อบกพร่องได้เด็ดขาด บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ดูก่อน ท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สมัยใด พระอริยสาวกฟังธรรม ฟังให้จรกกระดูก ฝังไว้ในใจ รวบรวมกำลังใจทั้งหมดมา เงี่ยหูลงมาฟังจริงๆ ในสมัยนั้น นิวรณ์ห้าของเธอย่อมไม่มี และโพชฌงค์เจ็ดก็จะถึงซึ่งความสมบูรณ์เต็มเปี่ยม เพราะอำนาจแห่งภาวนา ขอจบมงคลที่ 26 ฟังธรรมตามกาล ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับ